อืมมีคนบอกว่าอกหักจากทารีน่าทารีน่าน่ารักมากนะคะเอ่อเจอวีนาตอน เอ่อเดินไปหลังเวทีนะคะวีนาก็แบบเออทารีน่าสู้ๆทำดีที่สุดแล้วนะคะอืมทารีน่าเก่งมากค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทารีน่าเหมือนกันอย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ ทุกอย่างก็ที่เกิดขึ้นอ่ะมัน ในอนาคตมันส่งผลดีต่อเราเสมอ สู้ๆต่อไปนะคะ
ที่เขาตอบคำถามเรื่องเสาไฟกินรีไม่ได้อะเขาออกมาเขาก็รู้สึกเสียใจเล็กๆเนาะว่าแบบเออทำไมเขาไม่รู้จักเสาไฟกินรี แต่พอพอพวกพวกเราเนี่ยคือทุกคนอะให้กำลังใจกันเต็มแบบเต็มหลังเวทีเนาะกลับมาพี่ทารีน่ายิ้ม
ไปให้กำลังใจ
แล้วอีกวันหนึ่งวันที่จะไลฟ์พี่ทารีน่าแบบอ้าวทุกคนจะดูคลิปฉันน่ะแบบกลัว แต่พอเห็นทุกคนให้กำลังใจแล้วปุ๊บพี่ทารีน่าก็แบบยิ้มแบบหัวล้อหัวล้ออะไรเงี้ย
ใช
ถือว่าทุกคนน่ารักนะ
่
แล้วก็ทำให้แบบคนคนหนึ่งอ่ะมีความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งดีมากค่ะทุกคน
ใช่
เนาะ
ค่ะอุ้ยไม่บอกว่าขอเดี๋ยวขอแบบโหงขอพี่เมย์ด้วยได้เลยจัดไปนะคะ อุ้ยมี keyword มารองเท้าแดงที่ใฝ่ฝัน
อืม